สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับเบิร์ดสุขทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบารถไถซิ่งครับ อ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ค่า บู่หลายมือครับจอดไปเป็น2 เดือนเลยครับพี่น้องนี่มาสตาร์ททีแรก เปลี่ยนโรตารี่ใส่เรียบร้อยไปหาบู่กันจักหน่อยครับ เจ้า40ตัวแรง จักแรงบ่แรงเฮาก็เว้าเอาซะละวะ บ่ทันตึงโส เดิมๆครับพี่น้อง บ่ค่อย ได้ออกการออกงานอ้าวข้าแต่เว้าคันไปผิดทาง คันง่ายครับโสผม มันบ่ค่อยได้ไปลงตมนะ มันบ่ค่อยมีขี้ตมจับบ่ค่อยเป็นสนิม ถ้ามื้อใดไปปั้นดินเปียกๆดินจืดๆผมก็กลับมาก็ฟ้าว สีดน้ำใส่ออกก็ ถ้าของผู้ใดมันอันนี้อยากคันฝืดแน่ก็ น้ำมันโซล่าโอบไว้ก็ แปรงลวดแหละพี่น้องเอ้ยเหีดเอาโลด ขัดออกเพราะมัน อันนี้นะ เพราะบ่ให้มันมีคราบ ขี้ตมขี้หยังติด ไป เอาจอๆนี่นะครับมอๆนี่แหละ ใกล้ๆเฮือน2 เดือนแล้วบ่ได้ออกงานจักเทื่อ บ่ได้ออกบู่เลย มื้อไถก็ บ่ถ่ายครับมื้อมัน ฟ้าวนะ โอ้ นี่แหละคันถ่ายคลิปไปนำครับไปนำมันก็ยาก <laughs> เอาจวดต่อครับ อันนี้ อัดใส่ไมค์เรียบร้อยอาจสิเสียงบ่ดังปานใด เดี๋ยวเก็บขอบกันจักหน่อย เดี๋ยวซับกระเต้าออกไปซะก่อน เนี่ย ปงหางลงก่อนเขาเกียร์บ่ได้ โอ้ อันนี้มันเป็นป่าผักเก่าครับพี่น้องนี่ไผ จังว่าหญ้ามันบ่ค่อยหลายปานใดมันก็มีดอก แต่ว่ามันก็ถือผานอยู่ลงเพราะว่ามันบ่แม่นหญ้าหนานะ หญ้าต้นยาวอยู่แต่มันบ่หนา ว่าก็ย้อนแลนสาต้นใส่เกียร์หนึ่ง อ้าว ข้าบูครับ โอ้ย ตกห้องไทยเจ้าของ เป็นดินขี้ตมครับ เป็นดินทรายผุๆนั่นแหละ อันนี้ก็น่าสิปั้นบ่ปั้นแตกหลายครับ ปั้นแตกหลายเดี๋ยว ผักบ่เกิดเวียนอีก เอาพอสับหนึ่งพ่อ โอ้ดินผู้ย่อยดีครับเว้ย น้ำมันเบิดพอดีบ่เติมอีกซะล่ะผู้ใดเนาะท่วงข่อยตอน เติมน้ำมันซะก่อนในละว่าซั่นค่าทายแต่คีบหลาย อันนี้ล้างถังพี่น้องล้างถังใส่มันเบิดไปเลย โดนๆจัง เอาออกมาจัดเทื่อหนึ่ง บ่ค่อยได้ใส่แล้วครับยามนี่มันบ่แม่นยามมัน ก็มีแต่ไถหัวไถสวน เบิดไถหัวไถสวนก็แล้วไปเลย รถท่องก็ได้440 รถนี่ ครบรอบ2 ปี แม่นบ่ล่ะ ห่วยบ่แม่นหรือแม่นได้เด้เนาะ ห่วยมันเกินแล้วเว้ย3 ปีแล้วเว้ยเพราะว่า ประกันมันขาดแล้วแหม สิเข้า3 ปีเต็มครับ ปันนวลอุปุกดีคักเว้ย จังว่ากันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้สักวันนะครับผมสวัสดีครับผม